เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 41 นะครับผมสำหรับ EP นี้ครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะปลอมตัวไก่นะครับผมใส่ชุดเริ่มต้นศูนย์เพชรครับไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งตัวแบบนี้ไปจีบสาวนะครับจะได้สาวหรือเปล่านะครับผมหลายคลิปแล้วนะครับที่แบบว่าแต่งตัวแบบนี้ไปจีบสาวได้สาวทุกคลิปครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้พี่ท็อปจะได้สาวเหมือนคลิปกันก่อนนะครับและก็นะครับจัดให้ตามคำขอครับผมคลิปนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับทุกคน ยักษ์ไม่เพชรฮะ อย่าไปหาผวนกันนะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตอนตกปลาคนใต้เขาจะเรียกว่ายักษ์ยักษ์ยักษ์ไม่เพชรมันไม่ได้เพชรไง อะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนก็ขยันแถนะกูนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมชุดที่ใส่ไปก็เริ่มต้นหมดเลยสูตรเพชรนะฮะไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะครับสำหรับชุดในคลิปนี้ก็คือเหมือนสมัครรหัสมาใหม่แล้วก็ไปจีบสาวเลยนะครับทุกคนทำนองนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของท่าทางคลิปนี้ก็มีตามนี้นะครับทุกคนท่าทางก็เหมือนเดิมนะท่าปักธงนะครับผมแล้วก็ท่า7ตึงๆครับทุกคนแล้วก็นี่เลยท่า8นะครับทุกคนบอกเลยว่าท่าทางคลิปนี้นี่จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่าให้หัวใจไปแอคสาวด้วยนะครับผม โอเคสำหรับท่าทางในคลิปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยละกันนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้สาวอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคทุกคนงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับผมห้องนี้คนเยอะอยู่นะหาทรงหาสาวก่อนละกันเฮ้ยตรงนี้มีสาวพยายามจะกระโดด ไอ้นายหลงอยู่นะเดี๋ยวผมวิ่งตามแล้วกันวิ่งตามวิ่งตามนะครับอาจารย์เอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยอุ้ยตึงตึงสายเติมอุ้ยมีหมัดสตมะซะด้วยอันนั้นแน่คนนี้ใส่ให้ไลท์ชัวร์ให้หัวใจไปหนึ่งดอกเอาเฮ้ยทุกคนผมขอโทษผมไม่น่ากดท่าเลยว่ะโอ้โหมันไม่เหมือนผู้เล่นใหม่แล้วว่ะเอ้ยโอ้โหดูดูดูโอ้โหผู้ชายลุมย่อลุมย่ออุ้ยเอ้ยพิมพ์ดิ จีบได้เปล่า จีบได้เปล่าจัดไปตึงๆอุ้ยอันนี้ปาดคอด้วยเอ้ยนายใจเย็นเพื่อนนายใจเย็นเพื่อนผมจีบสาวอยู่ครับผมจีบสาวอยู่ ยังไงไม่เอาไก่โอ้โห ปาดเอ้ย ทุกคนครับโอ้โหแอคด้วย ปาดโอ้โหเฮ้ยลองถามดิ ไก่ละ เป็นผัว ไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้โหแม่ เศร้าเวะทุกคนสาวบอกไม่เอาไก่นะครับผมกูท้อเลยจังหวะนี้กูท้อจริงโดนดอกเมื่อกี้เข้าไปเศร้าเลยครับ เฮ้ยใจเย็นดิน้องเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ ดูชื่อก่อน My Melody จนใครอยากเอาเป็นผัววะสั้นโอ้โห เฮ้ยแรงนะแรงนะแรงนะเอ้ยเฮ้ยเอาดีน้องแรงนะเนี่ยเราเพิ่งรู้จักกันไม่ถึง1 นาทีมึงด่ากูแล้วเหรอ โอ้โหปากอย่างนี้มันน่าโดนจริงเลย ปากหมาจัดสายเติมนี่เอาดิโหโดนสาวสายเติมบอกว่าไก่อะทุกคนเฮ้ยโดนดูถูกเฉยโอ้โหโดนดูถูกเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ยคลิปนี้ ท้อเลย เปิดมาแบบไม่ถึงนาทีอ่ะโดนสาวด่าปากพอโอ้โหมันเล่นพ่อเล่นแม่ผมอีกแล้วนะครับ โอ้โห ด่าพ่อแม่ตัวเองเพื่อโอ้โหเศร้าเลยว่ะโดนสาวเล่นพ่อเล่นแม่แบบนี้ก็สวนหน่อยละกันนะครับ เอาดิอะไรก็เดี๋ยวเราพิมพ์ดิ มึงอ่ะจน มึงอ่ะจนอีนี้จัดไปเฟโอ้โหดอกจันดอกจันใจเย็นน้อง
Nope.
เอาดิมึงอ่ะจนมาทุกคนเราปักธงอัดหน้ามันเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
She took a gun, I got the racks, Fendi bags, tell me why she wanna fuck.
เอาดิ <laughs> เอาดูมันด่า <laughs> ไอพี่ไปดิ กระจอกนี่จัดไปครับผมอ้าวโอ้โหอ้าว <laughs> จะรั่วว่ะ เฮ้ยผมจะรั่วว่ะช็อตเมื่อกี้โอ้โห เชี่ยหายเฉยกูท้อเลยว่ะอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เหลือจะเชื่อครับทุกคน หาจัดครับผมโอ้ท้อเลยท้อเลยครับจังหวะนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยเปิดมาก็ออกหนีแล้วเหรอ คืออะไรก่อนน้อง <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้แม่งเจอสาวแบบโอ้โหเจอสาวแบบอย่างหลอนนะโอ้หลอนจัดเลยว่ะโอ้โหแบบไม่สู้เลยอ่ะปักสวนปุ๊บนี่ไม่สู้แล้วยอมแพ้เลยนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน
Nope.
ปิ้ว เอาล่ะเอาล่ะมาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับทุกคนห้องนี้คนเยอะดีนะห้องนี้สาวๆอยู่สายนอกสาวๆสาวๆอยู่สายนอกครับสาวๆครับอาจารย์เอ๋ตัวเองโอ้โหสาวๆตึงๆไม่ค่อยมีเลยเว้ยเฮ้ยห้องนี้แอ็กแอ็กแอ็กหน่อยเผื่อแบบมีสาวมานะครับทุกคนเอ้ยเหมือนน้องคนนี้จะสนใจเราอยู่นิดนึง อ้าว โอ้โหโอ้ยมีปักธงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวปักธงปลอมไอ้หนุ่มโอ้โหจบแล้วทุกคนมันมีปักธงปลอมเว้ยเฮ้ยอย่าไปหาทำกันนะรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะไปหาจากช่องทางธรรมชาติอย่างนั้นเหรออย่าไปหาทำอย่าไปหาทำไอ้นี่ ดูมันจะทำอะไรอีกนู่นมันแอคฮะทุกคนอย่าหาทำอย่าหาทำนะฮะขออนุญาตไปไกลๆแล้วกันนะครับผมอันตรายอันตรายนี่ ก่อนอื่นเลยเราปักมั่งแต่ของเรามันของแท้ไงอีนี่เฟี้ยว แน่ติดพื้นแน่ติดพื้นนี่ของผมมันติดพื้นแน่อ่ะแล้วก็ปักธงเก่าไปหนึ่งดอกนี่ติดพื้นแน่ติดพื้นแน่ ของผมมันเฟี้ยวอยู่แล้ว ขออนุญาตแอคครับผมนี่ขออนุญาตแอคไปทุกคนเอ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่แอคต่อครับผมเอ้ยแจ่มแจ่มแจ่มว้าวแจ่มว้าวครับทุกคนนี่หล่อเท่หล่อเท่ครับผมแอคไปครับทุกคนโอ้โหห้องนี้ ไม่ค่อยมีสาวมาเลยเว้ยเฮ้ยไม่มีสาวมาหาเลยครับทุกคนเอาไงดีครับเนี่ยเฮ้ยห้องนี้แบบ เหงาจัดเลยว่ะห้องที่แล้วก็โดนด่าห้องนี้โอ้ยไม่มีสาวอีกโอ้ยน้องคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย คีระ 100% ชื่อผู้ชายเกินนะฮะขออนุญาต ไม่เตาะละกันนะกลัวแบบเรดาร์พังอะไรทำนองนี้นะครับทุกคนแหมไปเตาะผิดคนนี่เรดาร์พังนี่จบเลยนะโดนกินเลยนะ <laughs> ไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ก็ไม่มีสาวเลยครับทุกคนเศร้าใจเศร้าใจไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว เอาล่ะทุกคนตอนนี้มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับผมห้องนี้ไม่มีสาวเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวใช่เปล่าเช็คชื่อดูดิ <laughs> หวัดดี หวัดดีครับคู่อารีหวัดดีครับ เฮ้ยลองพิมพ์ไปดิ ไงครับ
Nope.
อีดกนะครับผมนี่ เอาดิมึง โอ้ยอะไรวะเนี่ยทุกคนดวงมันจะสมพงกันเกินไปเปล่าเอ้ยลองถามมันดิมีเปล่ามีเปล่า มีปะโอ้ยมันร้องผมตามดูดิโอ้โห อะไรอ่ะร้องตามเฉยโอ้ยมีปะมีปะเอ้ยแอคใส่มันดิแอคใส่มันทุกคนแอคใส่มันดิแอคใส่มันเอ้ย แม่โอ้โหดูมันด่าผมครับทุกคนเอ้ยลองพิมพ์ไปดิ จนแบบมึงไม่มีหรอกนี่จัดไปเฟียวเฟียวเอ้ยแอคท่าแปดท่าแปดท่าแปดครับทุกคนเอ้ยเรามันดูถูกเราใช่ไหมห้องแรกห้องนี้ผมขออนุญาตแบบสวนกลับบ้างนะครับทุกคนนี่แอคไปดิ เดี๋ยวเราพิมพ์ไปดิ วาย ไม่มีนี่จัดไปเอ้ยเอาดิเอาดิน้องอ่ะขออนุญาตแอคครับผมนี่แอคไป แอคไปเอ้ยจัดไปน้องนี่อ่ะ AK เออไม่ใช่ AK นี่หว่าอันนี้ MCA 1เฮ้ย ดอกธงจนอ่ะมึงอ่ะนี่เอาดิโอ้โหดูโอ้โหมีแต่ท่าเก่าอะไรกันครับเนี่ยนี่ขออนุญาตแอคท่าใหม่อ่ะมีเปล่าอ่ะมีปะล่ะท่าใหม่อ่ะ มี ป้าท่าใหม่เออนี่จัดไปเฟียวเฟียวเออมีป้าท่าใหม่อ่ะมีป้าอ่ะมีป้ามีป้าเออน้องมีเปล่าจ๊ะนี่จัดไปครับทุกคนเอ้ยมีป้ามีป้าครับเอ้ยอุ้ย วาย จนจัดนี่เอาดิวาย <laughs> โอ้โหสภาพมันทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าไปมันอีกสักดอกแล้วกันนะครับทุกคนแหม่ ปากอย่างนี้ต้องโดนสวนรัวๆครับผมมาทุกคนจัดไปนี่ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ไปดิ มีป้า มีป้า <laughs> โอ้ย กระจอกเกินน้องโอ้โหดูสภาพมันเนาะนี่แอคไปดิเออแอคไปแอคไปครับแอคไปครับแอคไป โอ้โหดูมันด่าครับทุกคนดูมันด่าเนี่ยปากไป ปากไปอ่ะปากไปเอ้ยเอาจะอ่ะปะจะเฮ้ย เฮ้ยพิมพ์ต่อครับทุกคนจนเกินเออเอาดิจนเกิน ปักโอ้โห เอามันออกหนีอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้ยไม่สู้เลยเว้ยโอ้ยไม่ตายไม่เลยเอ้ยไม่ใช่ดิโอ้โหยอมตายไม่ตลอดเลยอ่ะโอ้ยท้อว่ะทุกคน ท้อครับผมบอกเลยว่าท้อจริงเจอสาวแบบนี้ผมท้อจริงแบบไม่สู้เลยอ่ะอะไรอ่ะโอ้โดนสวนปุ๊บออกหนีโดนสวนปุ๊บออกหนีไม่ไหวอ่ะคนแบบนี้ผมไม่ชอบเลยว่ะทุกคนโอ้โหคนแบบนี้คือแบบอะไรอ่ะด่าคนอื่นได้แต่พอคนอื่นสวนปุ๊บมึงรับไม่ได้ โอ้โห เศร้าเลยครับทุกคนผมพูดจริงนะเจอคนแบบนี้ใน Free Fire นี้เป็นท้อครับผมแล้วคือมันมีเยอะด้วยนะไอ้พวกแบบนี้ในเกมเนี่ยคือแบบมันเขาเรียกว่านักเลงคีย์บอร์ดเว้ยไอ้พวกแบบเนี้ย พอแบบโดนสวนปุ๊บแบบรับไม่ได้ครับผมหนีครับโอ้โหท้อเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าหวังว่าห้องหน้าผมคงจะเจอมันอีกนะครับคืออยากเจอไอ้พวกแบบนี้อยากเจอมากเลยชอบนะครับทุกคนโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับผมห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go เปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ทุกคนครับและคือใครจะไปคิดว่าจะไปเจออีนั่นสองรอบล่ะครับผม <laughs> คือแบบดวงดีเกินคือแบบเจอสองรอบเฉยจะรั่วเลยว่ะแล้วคือผมเข้าห้องนี้มาห้องนี้ก็ไม่มีสาวเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะสาวๆตึงๆไปใส่หมดแล้วนี่โอ้โหดูโอ้โห ไอหนุ่มคนนี้มันฮอตแถวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันฮอตเกินไปเปล่าไอหนุ่มคนนี้ ไอเราก็อยากจีบสาวมั่งเนาะเฮ้ยสาวหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าชื่ออะไรครับน้อง แพนด้าอีอีโอ้เดี๋ยว 12Y โอ้โห หนูโอ้โห เชย FBI เต้นเลยช็อตเมื่อกี้อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหโดนช็อตหนูพึ่ง12ไป โอ้โห ขนลุกเลยครับทุกคนขนลุกสู้โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยสาวมาสาวมาชื่ออะไรครับน้อง ไม่กูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยถามนี่อายุเท่าไหร่ อายุ เท่าไหร่นี่โอ้ยสาวถามให้ไหมเราถามอายุก่อน อายุเท่าไหร่ก่อนหนูอายุเท่าไหร่ครับ ให้หัวใจไปหนึ่งดอกเอ้ยแหมมาถามแบบให้ลงไฮไลท์หรือเปล่าอะไรงี้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ my god โอ้ไปแล้วกู โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยห้องนี้มีแต่แบบโอ้โห กูโดนเคาะประตูได้เลยนะแต่ละองค์นี่ทรงเครื่องจริงๆเลย กูท้อเลย โอ้ยโอ้ยสเปคโอ้ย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 น้อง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 ไปใส่แล้วเนาะ โอ้โห เข้าประตูมิติไปแล้วนะครับทุกคนน้องเขาเข้าประตูมิติไปแล้วครับผม ท้อว่ะทุกคนคลิปนี้ผมท้อว่ะ หวังว่าจะได้เจอเนื้อคู่ดีๆดันมาเจอแบบโอ้โห เศร้าเลยแบบเลี้ยงไข่สัก6 ปีได้ปะเนี่ยทรงเนี้ย <laughs> หยอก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 เล่นครับหยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ ขออนุญาต X นี่ พุช X พุช X อ่ะพุช X อ่ะรู้จักเปล่าพุช X พุช hands up อ่ะ bro นี่ X X X พุช X พุช X อย่างตึงเอาอยู่แล้วน้อง อยู่แล้วครับน้อง เฮ้ยแล้วก็พิมพ์ไปดิ 14อันตรายจัดนี่เอาดิ14อันตรายจัดอันตราย อยู่แล้วครับน้องนี่ของจริงอยู่แล้วระดับนี้แบบไม่มีโลกแบบปักแล้วหายปักแล้วหายนี่ปักแล้วโอ้โหอยู่นี่เป็นชั่วโมงอะของผมอะ ของ GM ยังทำไม่ได้นะของผมนี่ปักไว้แล้วนู่นค้างไปชั่วโมงอะออกจากห้องไปแล้วยังค้างอยู่อะ ของผมมันของจริงโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโม้เยอะไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้สาวนะครับทุกคนเศร้าเลยเศร้าเลยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้คอยลุ้นคลิปหน้านะคลิปหน้าพี่ท็อปจะได้สาวหรือเปล่านะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนคลิปนี้ไก่ปูครับทุกคนบ๊ายบายครับผมรักทุกคนเช่นเคยครับจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว